สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือแปดกับหนึ่ง ศูนย์กับสามนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดสี่ แปดห้า แปดแปด นะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด จับคู่ก็ศูนย์สามสามศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสามสามแปดแปดสามศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสามเนาะศูนย์แปดสาม แปด ศูนย์แปดสามศูนย์หนึ่งสามแปดสามหนึ่งสี่แปดแปด สามหนึ่งห้านะคะ สี่แปดศูนย์สองแปดศูนย์หกแปดศูนย์เด้อ ถ้าเลขคี่ก็สามหนึ่งห้าสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเก้า หรือเจ็ดศูนย์สามสามหรือที่หนึ่งสามสามเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เราทำให้สองกรณีนะ เพราะว่าวันนี้ วี ไอ พี เราสามัคคี ถ้ามันไม่สลับกันนะ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกสี่เก้า เก้าเจ็ดหก เจ็ดเก้าหนึ่ง สี่หกสอง สี่หกศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ อย่าว่าแต่ของไทยเลย มันเหมือนกันหมดทุกที่เนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี เราเฉพาะกิจเราสามัคคีวี เราพัฒนาเด้อวันนี้สามแนวทางมันมาแนวทางเดียวกัน สามัคคีกับเรา วี ไอ พี นะ มันจะสลับกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ